พี่น้องคะผัดเส้นมาม่าทูน่า พริกผัดกะเพราแกงสับปะรดเหลือของฝรั่งเมื่อวาน
Tuna?
หมูทอดฮอทดอกทอดฝรั่งน้อย มาจ้าพี่น้องขากินข้าวนำกันจ้า นั่นของป้าป้าเผื่อป้าป้าจะกินกับสับปะรดไงลูกโอเคฝรั่งน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่หนัวจานโน้นน่ะจานนี้ของยู
Oh, dat is dat is toch een kleintje veel?
อ่าแล้วแต่อยู่จะแบ่งเอาสิลูก ผัดมาม่าใส่ทูน่านะคะใส่ฮอทดอกใส่ไข่
Toch? Dat is toch raar, hè?
เหมือนผัดขี้เมาเนาะ ให้ฝรั่งชิมแต่ว่า
Nee, dat niet, maar dat.
ฝรั่งมีแกงสับปะรดอยู่หน่อยนึง อืมให้ชิมเองนะคะ แล้วผมยาว
Hallo, สวัสดีครับ
แกงสับปะรดเหลือ เมื่อวาน
Dat is wel ja.
ให้กินข้าวก่อนนะ เผ็ดๆแบบนี้ฝรั่งจะกินได้ไหม <laughs> ปะปะปิกันกันยาเอตะ
Alles.
Ik heb wel beter.
อาลสอ่า ลองเลยนะ คะ
Mama, papa kan toch wel een beetje pikant?
ฝนตกก็ไม่ออกไปเก็บใบ กระเทียม
Dat kunnen we toch wel. Ik
เอา จริง
ik niet eens geboren dat je veel pikant eet.
ๆนี่ราดข้าวแล้ว
En in Thailand was.
นะคะ
Cucumber pikant.
Nee, ik
อืม
แกงสับปะรด
kan echt niet tegen pikant.
สับปะรด
แกงสับปะรด
สับปะรด
เหลือซ้ำนะคะดีอีสฟอร์ยาโอกัน
Ah ja, yes, สับปะรด
ชิมดูแต่ว่ากินข้าวก่อน อืม
อื ม
แซ่บหลายเมื่อวานแกงสับปะรดหม้อหนึ่งนางไปกินตอนกลางคืนเนาะตัดเองตอนยายจ๋าไลฟ์สดอยู่กับน้องมุ้ยไหม
อืม
อือ
อร่อย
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 อือหือ ได้อะไรกินกันเนาะมาวันนี้ฝากฝรั่งกิน ผัดมาม่าทูน่านะคะ นึกอยากกินของกินเยอะเลยอ่ะอืมเอาแบบง่ายๆ พริกกะเพราพริกซอสผัดกะเพราที่ทำ ไม่เอาเผ็ดจี๊ดนะคะเพราะว่า แต่ก็เผ็ดเนาะ ว่ารุม
Warm.
Laat je zo nooit, jullie plak.
ขอทิชชู่หน่อยทางนี้เปียกฝรั่งบอก
ครับ
ฝรั่งน้อยเปียก
ครับ มาอยู่นี่
อืม นี่สิ เดี๋ยวกระดูกไก่
Been.
เบนอย่างมามาบอกกระดูกเบนอิสกระดูก อื
มามีกินกระดูก
ม ไม่กินกระดูกไม่ใช่เมีย
กินกระดูก แม่อีโก
ไม่ใช่เมียนะคะฝรั่งไม่กินกระดูกมาครับพี่น้องขาวันนี้กินข้าวกับ ฝรั่งนะคะไม่กินข้าวผัดผัดก๋วยเตี๋ยวผัดผัด
มามีกินกระดูกมามีกิน
มาม่าเมื่อวานเมื่อวาน
กินไก่
Wat betekent cadeau?
ก่อน เมื่อวันก่อนตอนเย็นๆเอาจริงๆนะยายจ๋าต้มสปาเกตตี้ยายจ๋าต้มตั้งเยอะเกือบหมดซอง
กินไก่
นะ เพื่อว่าเมื่อวานเนี้ย
Wat betekent cadeau?
ไอ้สปาเกตตี้เหลือแล้วยายจ๋าจะผัดขี้เมากินคนเดียว
Boppen been van de
เพราะเมื่อวานนี้เป็นวันศุกร์ เอ้าตื่นเช้ามาอีนางฮอไปเฮ็ดงานนำ
been van de
นะ
Slangen hebben toch zoiets niet van botten?
ห่อไปทำงานเกี้ยงน้อง อืมราดซอสไปด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี้ทำซอสกับสปาเกตตี้
Papa?
Mm.
กระทะใหญ่เนาะวันก่อนสิวันก่อนนะคะ
Spinnen toch niet?
เนาะแล้ว ก็ตื่นเช้ามาถึงได้มาตัก
Spinnen hebben toch geen bot- botten, maar wel exoskelet?
ใส่กระปุกเข้าตู้แข็งแล้วก็ตักให้ลูกเรียกลูกว่าเอาไหมเพราะยาดาอยากกินใช่ไหม อ่าก็เรียกละอ่าห่อแล้วก็ใส่ตู้แข็งไว้สองกล่องเล็กๆก็คือทีนึงอ่ะของฝรั่งนะคะเพราะปาเกตตี้ยายจ๋าก็ไม่ค่อยกินฝรั่งน้อยก็จะไม่ค่อยชอบนะคะซอสมะเขือเทศ จะเป็นซอสครีมจะมากกว่า
Dus morgen drie papegaaien zien. Hier.
เอาแบ่งให้ลูกไป ตื่นเช้ามาเอาปาเกตตี้ตั้ง
Ja.
เยอะตั้งแยะ
Vraag aan mama.
อือฮึ
Ik heb een foto laten zien, drie papegaaien.
เนี่ยนกแก้วเริ่มมาแล้วเมื่อเช้านี่ยายจ๋าลงมาช้า ตอนเช้าแสงแดดออก
Papa,
ยายจ๋าลงมาเจ็ดโมง ไม่ทันพอเริ่ม
je weet dat je die...
Om zeven uur 's morgens.
เจ็ดโมงกว่าฝนก็ตกนะฮะ
Je weet dat je makkelijker kan vinden als hij vliegt, hè. Want meestal is hij zo, zo groot dan.
เวลาป๊าป๊าเจอป๊าต้องถ่ายให้หม่าม้าด้วยเวลาอยู่ลงมาเข้าห้องน้ำอะ
Mm-hmm.
รู้ไหม
Gefotografeerd voor mama. Dat is anders van niet mogen horen. We gaan vanavond hamburger eten. Want straks hamburger uit doen.
ตอน เย็นน่ะเหรอ
Ook broodjes normaal. Dat ik niet
ตอนเย็นน่ะเหรอ
eerst gaan kijken.
โอเค
Ja.
ตอน เย็นสองพ่อลูกบอกกินแฮมเบอร์เกอร์กันนะว่าฉันอืมโอเค
Straks zien.
Maar papa, waarom doen we, waarom in Amerika doet hij dit?
ทำไปเลย อืม
Hamburgers op de pan? Nee, in de olie.
Maar ik ook kaas voor erop te doen. Ik heb meegebracht voor jou.
Ja. Gewoon zo erop, erop, en dan kaas in de pan.
อือหือ
Laat dat goed smelt en dan daarop.
ยูก็ใส่ได้อะลูก ป้าซื้อก๊าซมา
Dat is, is dat niet erg?
ทำเอง แฮมเบอร์เกอร์
Boter en olie in eenzelfde burger.
อืม อืม
Komt dat in Amerika al iedereen zo dik is. Van te veel olie,
Diabetes.
olie, boter,
Diabetes.
één kilo steak eten dat nog.
Een grote chocolade.
ป้าป้าเองกิโลสเต็กเอ็กอะ
Maar wil je iets weten? De grootste, de dikste man ter wereld letterlijk is van Amerika.
ป้าป้า ตัวอย่าง นี้กินเก่ง นะคะยิ่งเป็นอาหารไทยบอกเลยว่ากิน เก่ง
Papa, dikste man ter wereld.
Hmm.
พะแนงเป็นครึ่งกระทะนึงกินหมด <laughs> เหลือห่อไปที่ทำงานอีกวันนะ อืม
Hier heeft het gedaan.
แซ่บบ่ <laughs> มีนกแล้วแซ่บบ่
Papa.
อันนี้โอ๊กอะชิมไหมจ๊ะ
Mijn vitamine C drinken.
เอ้ยแล้วของมาม่ายังไม่เห็นทำให้มาม่า เลย
Hij, hij drinkt niet, hij blijft staan zelf niet op
อันวันนี้ จะอันเดอร์
vitamine C.
เอาวิตามินซีโอ ซื้อวิตามินแต่ผสมน้ำมามาม่ากินหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วมาม่าท้องอืดยูซุปแบบเป็นเม็ดอ่ะปีโรเตอร์
Ah.
มามาเหนื่อยดื่มน้ำวันนึงโอ้โหกี่แก้ว
Even kijken.
Je moet zoeken naar pintje.
Ja.
Pilleke.
Ja, pintje.
Pintje. Pil.
Ha, zie, nu zegt mama ja om pintje te
Hmm.
ตื่นเช้ามา
drinken.
Oké,
วิตามินซีคอลลาเจน
straks.
Ja.
อืมกระดูก
Ik ga een pintje drinken in café, voetbal kijken.
โอ้โหผสมกี่แก้ว เปลี่ยนใหม่ปะป๊า omdat Mona heeft gezegd beter van pin ja omdat hoeveel moet ik pakken 's morgen
Dat staat toch op?
อืม เนาะมันเยอะอ่าคอลลาเจน één glas en collagen voor bone nog eentje
Nee. Nee. Nee.
en vitamine C ook nog één glas is te veel water drinken hè
Nee, nee.
อืมเนี่ยเนี่ย
Geen,
Ah, jawel, je moet twee liter water per dag drinken, hè?
geen pil. Geen pil, maar pintje.
Ja,
Pintje.
je moet ook twee liter water drinken per dag.
นะ
En als je veel drinkt, is je maag vol en dan kan je minder eten, dus het is goed voor.
ซื้อ โอ้เขาบอกว่ากินหลายๆสิได้
En voor jou is twee.
Ah.
บ่ต้อง
En voor jou is twee kiloliter van.
ท้องสิได้อิ่มบ่ต้อง กินข้าวไหลว่าซั่น
Aha.
En voor jou is twee hele liter.
มันบ่แซ่บ
En papa, voor jou is heel...
มันนี้ lekker smaakt niet goed
Nee, ik probeer te spreken. En voor jou zal zeker twintig liter bier zijn. Hm?
Ja.
รสชาติมันไม่ได้น่ากินเลยนะคอลลาเจนนะ
Ja.
Wat is dat nou nu?
smaakt ook niet lekker
Wat is dat?
เมทูน่า
Zo dan.
อือหือนี่ไงเมทูน่าอยู่อย่างนี้อะไรก็
Ja, dat is genoeg. Een klein beetje, want ik moet nog...
อือหือ
Oh, ik moet ander terugpakken dan.
อ๋อเขาบอกว่ายังยังเหลือ แกงอีกนะ
Ik moet nog mijn ander eten ook nog.
กินไปเถอะอืมเย็นมาม่าไม่ทำให้กินแล้วนะ
Hier weg, hier terug dan.
โอ้ยทำเป็นฟอร์มเดี๋ยวหลังจอเอาไหม ทูน่าเอ็นโครตัส
Eigenlijk moet ik mijn chocolade, moet ik mijn chocolade eten straks.
ตุ มาซิมไปตักข้าวอุ่นให้ป้าป่ะ
Ga nooit vragen voor een beetje.
Ah nee.
มาม่าน้อยมากก็ดีจ้ะ
Altijd te veel.
อืมไอ้นั้นป้าป้าเอาแต่อกเอจ้ะ
Hmm. Nee, jullie niet.
Net als dat je zaagt.
Mama zag een beetje veel van.
Mm, beetje.
<laughs>
Als dat ooit was.
Dank u ค่ะเออไม่เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะ
Ah ja, Maxime zegt het.
Als beetje ooit een woord was voor haar.
เนี่ยโฟกันในเกียร์มันยิ่งไม่มากอะมาม่าจะไม่ทำให้กินแล้วงั้นน่ะ
Dan is het jouw schuld dat we niet ho- honger zijn. Het is zeker niet een beetje voor haar.
เอา จริงเวลายายจ๋าทำอาหาร
Papa, het is niet een beetje voor haar, hè.
จานนี้เป็นจานเขา
Zeker niet een beetje.
ตักทีปุ่นจุ่มกุ้มจมแต่ว่าหลายหลายพอว่าหันไปอีกทีเกี้ยงตองนอง
Maar binnenkort moet je zien voor dingen, hè.
เนี่ย อันนั้นอันหลังจอเด้หลังจอเด้หน้าจอ นี่คือกินน้อยได้พี่น้องฝรั่งบ้านค่อย
Ik heb dat doen, hè. Binnenkort moet je zien voor vakantie, voor plan maken, hè. Wat we gaan doen, wat, hè.
Planning.
อะไรกับปลัน
Ah.
Als we eerst naar Dinoland gaan of de Dream...
Ja, dat, dat kan je doen als je daar al bent, maar als ik
<laughs>
ยังไม่ ถึงอย่าเพิ่ง
kom, als, als ik kom, ik wil naar uh, Dreamworld met jou gaan, maar dan moet ik in Bangkok, dan zijn we in Bangkok, naar Floating Market.
คิด เงินน่ะมีเท่าไหร่
Floating Market.
Hoeveel cent je hebt? Geef maar eet
Nou, ja, niet gedaan. Maar kost toch niks.
แม่แผนโครงการ
Ik heb twintig euro.
Floating, floating Market.
ฝรั่งห้าวตื่นเต้นจะไปเมืองไทยไม่ได้ไปเมืองไทยนาน
En uh,
Floating Market.
ห้าปีแล้วมั้งฝรั่งอ่ะนะสองพ่อลูกเนี่ย
vijf dagen,
ปีนี้ปีที่หกตั้งแต่โควิดมานะคะ
vijf dagen Calais.
Wij hebben daar geleden.
แฟบดาเป็นทะเล
Ja.
ถามมามาก่อน
Ja. Dan gaan we heen. <laughs> Nou, moet ook een keer naar de zee gaan.
โครงการพันแปดร้อยล้านป้าป้าเอาตังไปเท่าไหร่
Hm.
อืม